ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการ Good Life ค่ะเอ๊นั่งพูดคุยกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์นะคะอาจารย์ขาม
ที่ตรงนี้เนี่ย
อาจารย์สร้างเป็น
ต้องถือว่าเป็น
ค่ะ
คุณวิเศษ อันดับหนึ่ง
ค่ะ
ทีเดียวเลยอ่ะเรียกว่ามันไม่ใช่อยากได้แล้วก็มีแล้วเราหาไปหาก็จะได้
ค่ะ
ครับมันเรียกว่าเป็นคุณวิเศษที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
ครับ
เพราะอาจารย์เคยเล่าให้ฟังถึงในรายการนะคะค่ะ
เพราะงั้น แล้วก็เทียนฐานนะเพราะงั้นที่เทียนฐานตรงนี้เนี่ยผมทั้งใช้คำว่าเทียนฐานเมืองไทย
ค่ะ
และเป็นแห่งที่สองของโลก
อืม
ครับ เพราะงั้นเรากล้าที่จะบอกว่าเป็นแห่งที่สองของโลกเพราะมีองค์ประกอบว่าด้วย เป็นแห่งที่สองของโลก
ค่ะ
ซึ่ง ที่มีใครบอกว่ามีตรงนู้นมีตรงนี้เนี่ย มันไม่สมประกอบ
ค่ะ
ไม่สมประกอบทั้งสิ่งแวดล้อม
อืม
และไม่สมประกอบทั้งพิธีกรรม
อือฮึ
ครับ
อ๋ออาจารย์เคยเล่าให้เราฟังแล้วว่าค่ะ
เพราะงั้นที่ตรงนี้เนี่ย มันเหมือนกับที่ปักกิ่ง
แต่ก่อนเราต้องไปที่เมืองจีนไปไหว้เทียนฐานที่เมืองจีนที่อาจารย์เคยพาไปแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
ก็คือที่ณฮูหลินเนี่ยมีเทียนฐานอยู่
ที่ฮูหลินเนี่ย มีแล้วแล้วก็
ค่ะ
ฮูหลินเนี่ย สิ่งแวดล้อมในชัยภูมิตรงนั้นเหมือนกับที่ปักกิ่ง
อือฮึ
แต่ผิดกันตอนที่ปักกิ่งเนี่ย ภูเขาล้อมรอบมันไกลมาก ถ้าแจ้งแจ้ง
อ่าฮะ
เราถึงจะมองเห็นแต่ถ้าฟ้ามันมัวพับเรามองไม่เห็นเลยแต่
ค่ะ หมายถึงก็คือที่เมืองจีนเนี่ย
ที่เทียนฐานที่เมืองจีน
มันกว้างมากมองไม่ค่อยเห็นภูเขาที่ล้อมอยู่
กว้างมาก มองไม่ชัด แต่ของเราตรงนั้นมันกระชับ
ค่ะ
เพราะงั้นมันจะฟ้าจะแจ้งหรือฟ้าไม่แจ้งก็มองเห็นชัดๆเลย
อืม
ครับเพราะองค์ประกอบมันตายตัว
ค่ะ
ที่ตรงใดที่จะเทียมฐานได้ทำเทียนฐานได้ชัยภูมิตรงนั้นต้องประกอบด้วย3อย่าง
อืม
อย่างที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือ ตรงประตูสวรรค์
ค่ะ
ประตูสวรรค์อยู่ที่หัวใจฟ้า
ค่ะ
ที่องศา315องศาออกไปตรงนี้เราเรียกว่าประตูสวรรค์ประตูสวรรค์ตรงนี้ออกไปพับต้องมีภูเขาสองลูก
ค่ะ
แยกออกมาเพื่อเป็นช่องเขา
อือฮึค่ะ
ช่องเขาตรงนี้เขาเรียกว่าประตูภูเขา
ค่ะ
ประตูสวรรค์ต้องตรงกับประตูภูเขา
ประตูภูเขาค่ะ
ตรงเนี้ยถึงจะสร้างเป็นเทียนฐานได้ถ้าไม่มีตรงนี้ทำไม่ได้
อืม ทำไม่ได้
นี่ข้อแรก
อืม
ข้อที่สองต้องมีภูเขาสองลูกมาชนกัน
อือฮึ
คำว่าชนกันก็คือเรือฝนตกน้ำไหลออกสองข้าง
ร่องน้ำอะไรอ่า
ชนกัน
ค่ะ
มีสามลูกก็ไม่ได้
ต้อง
มีลูกเดียวก็ใช้ไม่ได้
ต้องสองลูก
แต่มีสองลูกแล้วมันห่างออกไป มันไม่เชื่อมกันนะมันห่างคำว่าห่างคืออะไรฝนตกเนี่ยจากทางนี้ไหลมาทางนี้หรือจากทางนี้ไหลมาทางนี้เขาเรียกว่าขาดจากกัน
ต้องไหลได้ ค่ะ
เพราะงั้นตรงนี้ใช้ไม่ได้ละ
อืมต้องชนกัน
มัน ไม่เชื่อมต่อมันต้องชนกัน
อ๋อค่ะ
เพราะงั้นพอชนกันพับเนี่ย ตำแหน่งเทียนถังนั้นประกอบด้วย3ตำแหน่ง
อืม
ตำแหน่งหนึ่งก็คือหัวใจฟ้า
อือฮึ
ตำแหน่งหนึ่งก็คือสะดือดินสะดือดินก็คือ ระหว่าง อีกลูกหนึ่งกับอีกลูกหนึ่งเชื่อมต่อตรงนี้เขาเรียกสายสะดือ
อือฮึ
สายสะดือตรงนี้ เราต้องทำเป็นสะดือดิน
เชื่อม อือฮึ
และอีก เขาอีกลูกหนึ่งก็คือที่ประทับ
ที่ประทับ
เพราะงั้นจะต้องมีที่ประทับ หัวใจฟ้าและสะดือดินมี3ตำแหน่งตรงนี้
อือฮึ
เพราะงั้นตรงนี้
อืม
จึงจะ ใช้มาประกอบมันต้องเกี่ยวกับพิธีด้วยประกอบพิธีให้ตรงนี้เนี่ยเกิดศักดิ์สิทธิ์
อือฮึ
เพราะงั้นเกิดศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญที่สุดก็คือไอ้ตัวยินหยางตรงเนี้ย
อืม
พอมีครั้งหนึ่งที่เราพิธีทั้งหมดมันมี 4ครั้ง
ที่อาจารย์ทำพิธี ใช่ใช่ที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟัง
ครั้งที่เราดึงพลังฟ้าลงดินเนี่ย
ค่ะ
พอดึงลงมาพับเนี่ย ไอ้ที่ยินหยางตรงเนี้ยอุณหภูมิต้องต่างเลย
ค่ะ
ทางนี้ร้อนมากทางนี้ร้อนน้อย
อ่าฮะ
ต้องแต่ก็เกิดสภาพยินหยาง
แล้วก็ อ่า
แต่ถ้าดึงฟ้าลงดินแล้วตรงนี้โอ้อุณหภูมิเท่ากันเขาเรียกพิธีล้มเหลว
ก็คืออันนี้ผิดแล้วแสดงว่า
ก็คือต้องมีอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งผิด
อืม
หรือไม่ก็เลิกผิดเลิกผิดก็มันก็ไม่เกิด
อือฮึ
และบุคคลที่มาประกอบพิธีตรงนี้ผิดเพราะบุคคลที่มาประกอบพิธีตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ต้องสองบุคคล
ค่ะ
บุคคลสำคัญที่สุดก็คือบุคคลที่มีบารมีสูง
อืม
มีบารมีสูงส่ง
อือฮึ
ครับอีกบุคคลหนึ่งก็คือต้องมีความรู้
อืมค่ะ
ครับ เพราะงั้นถ้าคนไม่มีความรู้ มันก็ไม่รู้ว่าตรงนี้ต้องทำไงเลิกต้องดูยังไงพิธีกรรมต้องประกอบด้วยยังไง
อือฮึ อือฮึ
มันก็ไม่สมประกอบละ เพราะ พื้นที่ที่จะประกอบ มาเป็นเทียนฐานได้เนี่ยสำคัญอยู่ที่ตรงหัวใจฟ้า
อือฮึ
เพราะงั้นหัวใจฟ้าเนี่ยคุณ กำหนดตำแหน่งหัวใจตรงนี้ผิด มันก็ไม่เกิดละ
ทุกอย่างไม่เกิดอ่าใช่ค่ะ
ครับเพราะงั้นต้องถูกพอถูกต้องดูฤกษ์มาเริ่มต้นได้
ค่ะ
ครับดูฤกษ์เริ่มต้นได้พับเขาเรียกว่า ภาษาจีนเขาเรียกเฮงกัง
อ่าค่ะ
แต่ภาษาไทยเขาเรียกปฐมฤกษ์คือเรียกเริ่มต้นอ่ะ เขาเรียกมาเริ่มต้น มาพิธีเริ่มต้นเพราะงั้นพอมาพิธีเริ่มต้นพับก็มากำหนดตำแหน่ง
อือฮึ
ตำแหน่งตรงนี้ผิดก็เพี้ยนไปหมดละพอถูกพับกำหนดตรงนี้
อืม
ถูกพับเนี่ย ก็ต้องมาดึงพิธีที่สอง มาดึงดินขึ้นบนท้องฟ้า
อือฮึ
เพราะงั้นพอพิธีดึงพลังดินขึ้นท้องฟ้าพับเนี่ยพอทางนี้ดึงขึ้นมา พลังทั้งหมดตรงนี้ก็จะเข้ามาแล้ว เข้ามาตรงนี้ก็เหมือนอย่างเราไอ้กาลักน้ำอ่ะพอตรงนี้ดึงไปตรงนี้มันก็ต้องเข้ามา
อืม ค่ะ อันนี้ก็ เข้ามาใช่
เพราะงั้นตรงนี้ดึงขึ้นไป
ตรงนี้
ทั้งหมดตรงนี้เข้ามา
ก็เข้ามาอืม
คือโดยปริยาย ครับพอขึ้นมาพับเนี่ยตรงกลางตรงนี้ดินตรงนี้
ค่ะ
เป็นดินวิเศษนะตรงนี้เราต้องขุดขึ้นมา
อ่าอ่า
มาสร้างอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
แล้วแต่เราขุดขึ้นมาแล้วขุดขึ้นมาแล้วต้องหาถ่านที่แข็งที่สุด แล้วก็บดให้มันเป็นผง
อือฮึ
แล้วก็มาใส่ไว้ในนี้
ใส่ไว้นี่อืม
ครับ เพราะงั้นถ่านมาใส่ไว้ในศูนย์กลางตรงนี้คืออะไร
ค่ะ
เพราะถ่านนั่นคือตัวดึงทั้งหมด
อืม
ตรงนี้สมมติว่าตรงนี้เป็นน้ำเปียกๆเราถ่านก้อนหนึ่งวางลงไป
ดูดน้ำ
เดี๋ยวมันดูดเข้ามาหมดตรงนี้แห้งเลย
อือฮึ
ครับเพราะงั้นตัวนี้คือตัวแรงดึงโดยธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ในอดีต
อือฮึ
นะก็เป็นแบบนี้เพราะงั้น เราอัดให้แน่น แล้วก็เอาตัวรูปหยินหยางเนี่ยปิดลงไป
ปิดไปอ๋อ
ครับเพราะฉะนั้น ตรงอัดให้แน่นตรงนี้เนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นตัวแรงดึงอะ
ค่ะ
ดึงฟ้า
จากบนฟ้า
ดึงดิน
ค่ะ
เพื่อที่จะเข้าหากัน
อืม
เพราะงั้นความศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เกิดแล้วนี่ ครับเพราะฐานตรงนี้มัน ดึงพลังทั้งหมดอะ
ค่ะ ค่ะ
บนล่างซ้ายขวาทั้งสี่ทิศเนี่ยดึงมาเป็นศูนย์กลางแล้ว
อืม
ครับเพราะงั้นความศักดิ์สิทธิ์พลังเนี่ยมันมารวมอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วเสร็จแล้วเราก็อีกที่หนึ่ง ก็มาดึงฟ้าลงดิน
อืม
เพราะงั้นพอดึงจากฟ้าลงดิน ถูกต้องพับ
อืม
ไอ้ตัวยินหยางตรงเนี้ย มันอุณหภูมิจะต่างกัน
ต่างกันถ้าไม่ต่างกันแสดงว่าผิดแหละที่อาจารย์บอก
ครับ ถ้าไม่ต่างกันคือพิธีตรงเนี้ยผิดละ
ทำอะไรผิดอืม
ก็ต้องอีก12ปีคือพิธีตรงนี้ต้อง12ปีถึงจะทำได้ครั้งหนึ่ง
ต้องมีฤกษ์ยามที่อาจารย์เคยบอกว่าจะต้องเป็น
12 ปีทำได้ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วปีที่ทำต้องเป็นปีถอก
อืม
แล้วปีมะโรงถึงจะเป็นมาเป็นปีคือเปิดประตูสวรรค์ต้องปีมะโรง
อืม
เริ่มต้นทำ3ขั้นตอนนี้ต้องปีถอกเพราะงั้นถ้าไปใช้ปีอื่นนี่ผิดละ
อืม ไม่ โหแสดงว่าขั้นตอนมัน
เพราะงั้นมันเป็นวิชาที่บังคับมา ครับเหมือนอย่างตัวตรงกลางต้องใช้ฐานก็เป็นวิชาที่บังคับมา
ค่ะ
แล้วพอเปิดประตูสวรรค์เนี่ยก็ มาปีมะโรงเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องพอเปิดพับท้องฟ้าเมฆนี่ต้องเปลี่ยน
อืม
อะไรต้องเปลี่ยนเป็นเมฆดำกับเมฆขาวมาชนกัน
ก็คือมีหยินหยาง
ก็มีหยินหยาง
ค่ะ
แต่ถ้าประกอบพิธีแล้วท้องฟ้าเมฆไม่เปลี่ยน พิธีคือล้มเหลวแล้ว
อื
ต้องอีก12 ปีถึงมาประกอบได้
ม แสดงว่าเทียนฐานที่อาจารย์ได้ที่จัดสร้างอยู่ที่ฮูหลินเนี่ยก็คือตรงตาม
ครับ ตรงตามวิชาการ
หลักวิชาหมดเลย
ตรงตามวิชาการคือตอนนั้นในสมัยที่ผมเรียน
ค่ะ
ผมก็ เพราะเราเจกเป็นคนสอนผมก็ว่าเรียนไปทำไมอ่ะ
ค่ะ เออเอาไว้ทำอะไรอาจารย์
เราจะไป เรา
เอาไว้ขอพรเอาไว้ ยังไงอะคะเทียนฐาน
จะมีความสามารถมีโอกาสไปทำตรงนี้ได้ไงเพราะงั้นเรียนไปทางไงไม่เรียน
ใช่
เราจะเขาบอกเรียนไปเถอะ มีเวลาก็เรียนอย่างน้อยเราก็มีความรู้ แล้ววันหนึ่ง ก็อาจจะ เป็นประโยชน์ก็ได้
ที่อาจารย์เคยบอกว่าเทียนฐานเนี่ยเป็นจริงๆแล้วเป็นที่ขอพร
สำหรับฮ่องเต้
สำหรับฮ่องเต้ใช่ไหมคะและอย่างนี้สมมุติว่าถ้าเราสมมติว่าท่านผู้ชมฟังอยู่แล้วเนี่ยอยากจะไปเยี่ยมชม
ครับ ขอไปขอพร
จะต้องปฏิบัติตัวยังไงหรือว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงคะ
จะได้ไหม ครับ ในอดีตนั้น
ค่ะ
<coughs> การขอพรที่เทียนฐานนั้น
ค่ะ
ฮ่องเต้เท่านั้นเองที่มาขอได้ เพราะงั้นก็แบบเดียวกับปักกิ่ง เพราะปักกิ่งเนี่ยจะเป็นกลมๆหมด
อืม
กลมๆหมดเพราะงั้นขอได้เฉพาะฮ่องเต้
ค่ะ อ้าวแล้วเราคนธรรมดาได้ไหมคะอาจารย์
ก็คือ รูปแบบก็คือขอได้เฉพาะฮ่องเต้อันนี้คือรูปแบบ
อ๋อ ค่ะ
แต่วิธีการนั้นอาจจะคนอื่นก็ขอได้เพราะ การเราเวลามันเปลี่ยนไปแล้วนี่เพราะในสมัยแมนจูเนี่ย
ค่ะ
ชาวบ้าน ไม่มีสิทธิ์ที่จะเดินเข้าใกล้ยังไม่มีสิทธิ์เลยแล้วจะไป
อืม
ก็ไปขอได้ไงหมดสิทธิ์ไม่มีทางที่จะไปขอได้
อื ม
เพราะงั้นในอดีตฮ่องเต้จะมาขอพรเนี่ยเขาต้องถือศีลกินเจ3 วัน แล้วก็ทำบุญ
ก่อนที่จะก่อนที่จะเดินทางมาที่เทียนฐานใช่ไหมอาจารย์
แล้ว ก็ทำทานครับ ครับแล้วก็ทำทาน
ค่ะ
เสร็จแล้วถึงจะ ขึ้นไปที่เทียนฐาน
อืม
แล้วไปเทียนฐานนั้น ยืนไว้ทิศเหนือของศูนย์กลางตรงนี้ไม่ได้ไปเหยียบไว้ที่ศูนย์กลาง
อืม
ครับแล้วก็หันหลังให้กับทิศเหนือหันหน้าไปทางทิศใต้ แล้วก็ขอครั้งละ1อย่าง
อื
ครับ
ม
นั่นก็คือในอดีตพิธีกรรมคือเป็นอย่างนี้
ค่ะ
จะขออย่างหนึ่งก็ต้องอีก12 วันให้หลัง คือวันที่ 13ค่อยถือศีลกินเจแล้วก็
ค่ะ
มาขอได้ทุกวันแต่ต้องเป็นเวลา 11 โมงถึงบ่ายโมง
จะได้ขอช่วงแค่11โมงถึงบ่ายโมงเท่านั้น
ขอได้ทุกวัน
แล้วก่อนที่จะเดินทางไปก็ต้องเหมือนกับถือศีลกินเจ3วันถูกไหมอาจารย์
ครับแล้วก็ทำบุญกับทำทาน
อ๋อ
แล้วไปขาขอได้ครั้งละหนึ่งอย่าง
อืม
ครับที่ปักกิ่งเนี่ยจะเป็นกลมๆแต่ของเราตรงนี้เราจะทำเป็น8มุมเลยเป็น8ทิศ
ค่ะ
เพราะงั้น8ทิศเพื่อที่จะให้ชาวบ้านก็ไปขอได้
อืม
เพราะชาวบ้านมันหลากหลายแล้วนี่ ไม่เหมือน ห้องแต่นั่นคือขออย่างเดียว ก็คือ ขอเกี่ยวกับประเทศชาติ
อืมค่ะ
ครับขอเกี่ยวกับ เชื้อพระวงศ์กับประเทศชาติคือ
ค่ะ ค่ะ
ขอแบบนี้แต่ถ้าชาวบ้านมันเยอะแยะหลากหลายไปหมด
อืม
เพราะงั้น ก็ต้องเป็นแบบ8ทิศ เพราะงั้น
อืม
ที่มูลนิธิฮูรินทำเป็นแปดเหลี่ยม
อืม
ฉะนั้นชาวบ้านก็ไปขอได้
ค่ะ
ครับแต่คนที่ขอผิดก็คือ ไปยืนขอไว้ที่ศูนย์กลาง ไปยืนไว้ที่ศูนย์กลางแล้วไปขอ
คือเราไปเหยียบตรงศูนย์กลาง
ตรงยินหยางอ่ะ
ซึ่งจริงๆแล้ว
ไปเหยียบตรงยินหยาง
ไม่สามารถจริงๆไม่ให้เหยียบตรงนั้นใช่ไหมคะต้องไปยืนอยู่
เหยียบไม่ได้ อยู่ข้างๆแล้วอยู่มุมไหนดังนั้นมันมี8ภูมิ
ด้านที่ อ๋อ
คุณจะยืนคุณจะขอภูมิไหนคุณก็ต้องไปยืนไว้ภูมินั้น
อืม
แล้วหันหน้าที่ศูนย์กลางหันหน้าห้ามขยินหยางเพราะงั้นคนที่ไปเหยียบในศูนย์กลางเนี่ยถ้าเหยียบมากๆเนี่ยสมองจะเสื่อม
อืม อืม
และศูนย์กลางตรงนี้เนี่ยถ้านกเนี่ย
ค่ะ
บินข้ามนะ
ค่ะ
เขาบอกประมาณ1 เมตรเนี่ย
ค่ะ
นกจะตก ขามไปไม่ได้ครับเพราะตรงนั้นเป็นสูญญากาศ
อืม้
มันมีพลังของมัน
อืม
แต่กรณีที่จะขอได้ทั้งวัน
ค่ะ
มันก็ต้องดูวันไหนตัวกั้วตัวนี้เนี่ยก็จะ ในศัพท์ของกั้วล่ะ ภูเขาซ้อนภูเขาวันนั้นขอได้ทั้งวัน
อืม
ดินกับฟ้าเข้าหากัน วันนั้นขอได้ทั้งวัน
ค่ะ
หรือ ฟ้าซ้อนฟ้าคือมหาดิน
อืม
ก็ขอได้ทั้งวันดินซ้อนดิน ก็ดินขึ้นสู่ท้องฟ้าก็ขอได้ทั้งวัน
อืม
เพราะงั้นก็มีตัว วันไหนเป็นตัวกั้วแบบนี้ขอได้ทั้งวัน
อันนี้ที่อาจารย์บอกว่าอันนี้อยู่ในปฏิทิน
ต้องดูในปฏิทิน
ปฏิทินของชมรมภูมิโหราศาสตร์นะคะเดี๋ยวทางทีมงานจะขึ้นให้ดูแบบคร่าวๆแล้วก็ถ้ายังไงก็ไปหาซื้อได้ ก็คือตามร้านหนังสือใช่ไหมคะอาจารย์หรือว่าต้องติดต่อชมรม
หนังสือ ตามหนังสืออาจจะมีก็ได้
ค่ะอืมค่ะ
มันมีแต่ต้องซื้อถูก
ค่ะแต่ในนั้นจะมีปฏิทิน
ถ้าชมรมนั้น ไปขอจากชมรมได้
ค่ะ
เพราะชมรมมันมี ปฏิทินประจำปีกับ ปฏิทิน100 ปีเขาเรียกปฏิทิน100 ปี
อืม
ก็จะ มีภาพตัวนี้
อื
ครับเพราะงั้น
ม
คือจริงๆวิชานี้เนี่ย มันเป็นวิชาสำหรับระดับหนึ่ง
ค่ะ
คนที่เรียนฮวงจุ้ยจนถึงสุดท้ายแล้วเนี่ย
ค่ะอาจารย์
ก็จะมีตัวนี้เพราะงั้นคนเรียนฮวงจุ้ยนี่
อืม
จะได้เรียน
อยู่ในขั้นไหนคะอยู่ในขั้น7 หรือว่า
อยู่ในขั้นสูงสุด
สูงสุดอ๋อค่ะ
สูงสุดครับเพราะงั้นสูงสุดตอนนี้อยู่ในขั้นไหนต้องเรียนถึงขั้น
อืม
การจับโลกออก จับทัพออกศึกก็ได้
อืมอย่างที่อาจารย์เคย
การบริหารประเทศชาติก็ได้
ค่ะ
การกำหนด วังก็ได้
อืม
การกำหนด ผังของ กำแพงเมืองกำแพง ประเทศก็ได้ เพราะงั้นจะอยู่ในระบบตรงนั้นคนที่เรียนถึงตรงนั้นแล้ว ถึงจะมีวิชาตรงนี้
อืม
เข้ามาตรงนี้เพราะงั้นก็คือ ต้องเรียนถึงก็จะมี
อืม
ถ้าเรียนไม่ถึงก็จะไม่มี
อืม
แล้วก็เรียนถึงตรงนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่า มันน้อยมากอะ
จำนวนคนที่จะเรียนไปถึงจุดนั้นเนี่ยน้อยมาก
มันน้อยจริงๆถึงตรงนั้นเนี่ย มันน้อยสุดเนี่ยมันอย่างของเมงอย่างเนี้ย
อือฮึ ค่ะอาจารย์
เขาต้องเรียนถึงจุดนี้
อือฮึ
ของเมง ในอดีตก็คือ ของเมงเตียวเลียง แล้วก็ห่อเอียฮุง เล่าเป้องพวกนี้นะ คือเป็นพวกระดับ ภาษาจีนเขาเรียกก๊กซือ
อืมค่ะ
ระดับก๊กซือเนี่ยเขาถึงต้องเรียนถึงตรงนี้เพราะ
ก็คือพูดก็คืออย่างที่อาจารย์บอกมาคือต้องเรียนวิชาฮวงจุ้ยเป็นซินแสสูงสุด
ถึงขั้นสูงสุดเลย คือเลยจากขั้นสิงแสไปแล้ว
อืม ค่ะ
ถึงจะ มาเรียนถึงตรงนี้
อ๋อ
ครับเพราะฉะนั้น เฉพาะสิ่งแวดล้อมของชัยภูมิเนี่ยเท่าที่ผมไปพบมาก็ไม่มีที่ไหนเหมือนที่ตรงนี้ละ
ค่ะ
เราอย่าพูดถึงเรื่องพิธีกรรมเลย
ค่ะ อืม
ครับเพราะงั้นแค่นี้ มันก็ไม่มีแล้ว
โห
เราก็พูดได้แล้ว
น่าสนใจ
แล้วพิธีกรรมครบด้วยเพราะงั้น
ค่ะ
เราถึงเรียกว่า เป็นเทียนฐานที่สมบูรณ์แบบ
อืม
ที่ เหมือนกับที่ปักกิ่ง
อืม
ในอดีตแต่ปัจจุบันมันรู้สึกมันเพี้ยนไปแล้ว
<laughs> ก็ท่านผู้ชมมีโอกาสก็สามารถที่จะเดินทางไปที่มูลที่ฮูหลินได้เพื่อที่จะเยี่ยมชมแล้วก็หาความรู้นะคะโหอาจารย์คะวันนี้ได้รับความรู้แล้วก็ได้ทราบข้อเท็จจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิชาฮวงจุ้ยมีเพื่ออะไรแล้วก็จุดประสงค์ของอาจารย์ที่ก่อตั้งชมรมภูมิโหราศาสตร์หรือว่าทำมูลนิธิฮูหลินเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อช่วยคนเพื่อทำคนให้เป็นคน
ครับเพราะงั้น
ค่ะ
วิชาฮวงจุ้ยนั้นเริ่มตั้งแต่ชีวิตส่วนตัว
ค่ะ
ไปจนถึงชีวิตครอบครัว
อือฮึ
แล้วไปจนถึงระบบตระกูล แล้วก็ขึ้นไปสูงสุดก็คือประเทศชาติ
อืม
ก็อยู่ในระบบฮวงจุ้ยหมด
อืมเป็นวิชาที่น่าสนใจแล้วก็
ครับ เหมือนอย่างตัวเทียนฐานเนี่ย
ค่ะ
มันอยู่ในระบบของประเทศชาติ
จริงๆเทียนฐานมีความสำคัญถึง
ก็เกี่ยวกับประเทศชาติ
อ๋อค่ะเพราะเป็นที่ขอพรของฮ่องเต้เท่านั้นตอนสมัยนั้นอืมค่ะโอ้ยวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์ค่ะผู้ก่อตั้งชมรมภูมิโหราศาสตร์ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
เราบอกว่าเป็นแห่งที่สองของโลกเนี่ยไม่ผิด
อือฮึ
ครับเพราะข้อแรก ใครมาประกอบพิธี
อือฮึ
บุคคลที่ มีบุญบารมีสูงมีไหม
มี
บุคคลที่รู้พิธีกรรม ตรงนี้ไหม
อือฮึ
แล้วเขาประกอบพิธีตาม กรรมวิธีตรงนี้หรือเปล่า
อือฮึ
ครับเพราะฉะนั้น แน่นอน เราถึงกล้าที่จะบอกว่าเป็นแห่งที่สองของโลก
อืม
ครับ